ครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็จะพามา ดูสระน้ำนะครับผมสระว่ายน้ำของลุงหลอด FC งบประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผม ทำไว้ตรงนี้นะครับกับน้องฟิวเอาไว้ว่ายว่ายน้ำกันนะครับตอนนี้ก็ปล่อยน้ำฝนลงแล้วนะครับ ทำเสร็จตั้งแต่เดือนอ่า รู้สึกว่าจะเดือนพฤษภาหรือ เมษานู่นแหละครับ ช่วงโควิดนะครับผมแต่ไม่ได้รีวิวนะครับผม ก็เล่นน้ำกันสองพ่อลูกนะครับผมเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมขนาดสองเมตรห้าสิบกับสามเมตรห้าสิบนะครับผม ก็ รู้สึกว่าจะร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบนี่แหละครับความสูงมันหรือร้อยแปดสิบลุงหลอดก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ร้อยยี่สิบนะครับผมหรือไม่ก็ร้อยห้าสิบนะครับเดาเอานะครับผมยังจะมาเดาอีกนะครับผมไม่แม่นก็อยากมาเล่านะครับ <laughs> ก็ใช้วัดดูนะครับผมก็งบประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผมค่าของนี้ก็ค่าปูนค่าอิฐค่าทรายอะไรนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ค่าช่าง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมแล้วเป็น ห้าพัน บาทนะครับผมใครอยากสร้างก็ทำเลยนะครับผมงบประมาณไม่เยอะนะครับผม ก็เป็นไว้ถ้าเราเบื่อจาก เล่นน้ำนะครับเราก็ทำบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรต่างๆหรือจะไว้ดูเล่นเลี้ยงปลาสวยงามก็ได้นะครับผม ก็เป็นสระอเนกประสงค์ของลุงหลอดนั่นเองนะครับผม ก็เวลาเล่นน้ำร้อนๆกลางแดดก็ขึงสแลนไว้ให้นะครับผมเป็นสระว่ายน้ำขนาดย่อมเลยนะครับผมก็ไม่มีใครลงนะครับผมไม่ได้อนุญาตให้ใครลงนอกจาก น้องฟิวกับลุงหลอดนะครับผม <laughs> เล่นกันสองคนนะครับผมกลัวโควิดนะครับผมก็เล่นกันแค่นี้นะครับผม ก็ลุงหลอดไปหาเห็ดมาก็เล่นน้ำตรงนี้นะครับผมไปทอดแหมาก็มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับผมพอน้ำเริ่มขุ่นก็ปล่อยออกนะครับผมปล่อยรดน้ำผักอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ผักหรอกครับหญ้านะครับรดหญ้าให้มันเขียวแล้วก็ถางออกนะครับผม <laughs> วันนี้ลุงหลอดก็ทำสวนนะครับผมทำสวนคือถากหญ้ากับแฟนนะครับผม นู่นครับผม โลกๆนั่นกองหญ้าทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหวันนี้นี่ครับ ทำเสร็จแล้วนะครับผม ทีแรกมันก็โลกอย่างนั้นนะครับ อย่างข้างในนะครับโลกอย่างนั้น ลุงหลอดกับแฟนช่วยกันทำนะครับผมนี่นะครับตั้งแต่เช้ามาก็ได้แค่นี้แล้วนะครับ <laughs> โอ้โหนะครับผมก็ นี่ครับอยาก เน้นตรงสระนี่นะครับผม เลี้ยงปลาก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ